ไม่ว่าเราจะเข้ากลุ่มสาธารณะของใครก็ตาม เราต้องคำนึงถึงกฎของกลุ่มนั้นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้แม่รุ่งจะมาคุยเกี่ยวกับการละเมิดในกลุ่มนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเปิดกลุ่มสาธารณะกลุ่มที่ให้ทุกคนเข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปโพสต์ เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ เข้าไปดูอะไรต่างๆนะคะ หรือเข้าไปคอมเมนต์กดไลค์ต่างๆนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง คือมันเกิดเหตุการณ์ในกลุ่มของแม่รุ่งเองนะคะ นั่นก็คือมีคนทำผิดกฎนะ มีคนทำผิดกฎแล้วจะเป็นยังไงในกลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มอาจจะถูกปิดได้นะคะ ถ้าเกิดมีข้อหาที่รุนแรงนะคะ เมื่อกลุ่มถูกปิดแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกลุ่มได้ คนอื่นๆก็จะไม่เห็นโพสต์ไม่เห็นข้อความของเราทำให้เราไม่มีการเข้าถึงในเพจของเราหรือในโปรไฟล์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจำเป็นจะต้องช่วยกันดูแลกลุ่มค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดเราทำผิดบ่อยๆนะคะ ทุกคน มันจะทำให้บัญชีของเราไม่เปิดค่าการมองเห็นนะคะ กรณีที่แม่รุ่งเอามาให้ทุกคนได้ดูนั่นก็คือเขาทำผิดในข้อหาทุจริตหลอกลวงนะคะ อันนี้คือข้อหาที่เป็นข้อหาที่รุนแรงต่อกลุ่มและต่อเพจของคุณหรือช่องของคุณนั่นเองค่ะ เผลอๆช่องของคุณอาจจะถูกปิดหรือถูกแบนได้นะคะ สิ่งที่ Facebook เขาแนะนำให้แม่รุ่งนั้นทำนั่นก็คือการลบบุคคลนี้นะคะ นั่นก็คือเหมือนกับเราสแปมไว้เลยนะคะ ไม่ให้เขาเข้ามาในกลุ่มของเราได้อีก ก็คือลบเขาออกไปเลยค่ะ อันนี้คือถ้าเราต้องการสร้างรายได้ อย่าทำอย่าประพฤติแบบนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อช่องของเรานะคะ ไม่เปิดค่าการมองเห็น แถมถ้าหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาจะปิดเพจปิดช่องของเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แล้วก็อย่าเข้าไปป่วนในกลุ่มของใครก็ตาม เขามีกฎเขามีระเบียบนะคะ เขามีเอ่อ Facebook นี่ครอบคลุมดูแลเขานะคะ ทุกคนเป็นห่วงทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะมีรายได้กับ Facebook อย่าทำผิดกฎไม่ว่าจะในช่องของตัวเองหรือในกลุ่มต่างๆ อย่าไปป่วนกลุ่มของเขานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหรือเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆที่ยังไม่รู้ให้เขาได้ทราบนะคะ ขอบคุณค่ะ